สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ต่อจาก EP แรกนะครับ กับเตา DIY นะครับ เราก็มาทำอุปกรณ์เสริมก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ กับที่วางหม้อไว้สำหรับตั้งหม้อนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันว่ามันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่าครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาหม้อ มาทดลองวางดูนะครับ ว่ามันจะใช้งานได้ไหมนะครับ ก็ นี่เลยครับ พอดีเป๊ะเลยนะฮะก็ ยังไม่จุดนะครับดำนะครับหม้อผม ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เหมาะสำหรับคอ Camping นะครับ คอ Camping คอนอนนานะครับ ได้หมดนะครับ สะดวกสบายครับพกพาไม่ต้องกังวลเรื่องว่าเตาจะแตกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการจุด ไฟกันก่อนครับว่ามันจะออกมาประมาณไหนครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ วัสดุที่เรานำมาทำเป็นเชื้อเพลิงวันนี้ก็เป็นฟืนนะครับผมฟืนเราทำการ ผ่าให้เป็นซี่เล็กๆนะครับผมแล้วก็ใส่ลังมาประมาณ1ลังน้ำหนักประมาณ2กิโลเกือบ3กิโลได้นะครับผมลังนี้ใช้เวลาเผาไหม้ประมาณเกือบชั่วโมงครึ่ง ถึง2ชั่วโมงนะครับผม ส่วนการเผาไหม้เราคิดว่าน่าจะใช้ได้นะครับผม ก็สังเกตรูบนไส้เตาที่เราเจาะมันจะมีไฟออกมาอยู่ครับผม การเผาไหม้ก็ถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับผม ผมว่า DIY เตา ตัวนี้ผมว่าเขาจะมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่า รูข้างล่าง หรี่ไฟไม่ได้ครับผม ถ้า EP หน้าก็คงมาแก้จุดที่ว่า รูข้างล่าง ใต้เตา ต้องมีจุดหรี่ไฟนะครับผม คือถ้าไม่มีรูไว้สำหรับหรี่ไฟนี้ปัญหาของเขาคือเวลาเราเติมเชื้อเพลิงลงไป เราจะไม่สามารถคุมเชื้อเพลิงที่เราเติมไปได้ครับผมเพราะว่า มันอยู่ที่อากาศ ปัญหาก็คือเราควบคุมอากาศที่เข้าไป ไม่ได้ครับ แต่โดยรวมแล้วเตา DIY ตัวนี้ที่เราทำขึ้นมาก็ คิดว่าใช้งานได้ ดีน่าจะระดับหนึ่งเลยนะครับ พกออกไปกลางทุ่งไปทอดแห ริมสระนี่ ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับผมหมดปัญหาเรื่องไฟไหม้ฟางลามทุ่งนะครับผม เผื่อคุณผู้ชมท่านใดที่อยากลองไปทำตามดูนะครับผมลองไปดัดแปลงทำตามดูได้นะครับผม วิธีการทำก็ตามคลิป EP แรกที่เราลงไว้นะครับผม ตามคลิป DIY by YUT Yuttachai ครับผม ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณครับ